โอ้ยสาวจะแนมเบิ่งกัน
พี่น้องผักหวาน
เข้าไปเทียบ
ผักหวานปลาด้วยค่ะ
ต่อ เอาแม่สาวจะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ท่านด้วยค่ะ
มื้อนี้มาพ้อผักหวานต้นเดียวเต็มกระตาเลยพี่น้อง
แม่นค่ะอาจจะเครื่อง
เอาเลยสาวจะแนม
เด็กบักแกงบักง่ายได้ละค่ะพี่น้องเอาพี่กันบ่
สาวแนมเดียวใส่ก่อน เอาใส่ก่อนก็ได้ อ๋อพี่น้องเนี่ย
อ๋อ น้องเอ้ย มาเก็บผักหวานป่ากัน หวานหวานเลยค่ะนี่ หวานจ่วยเบาๆตุ่น
โอ้ยผักกดชงกาแฟบ่ต้นเอาผักหวานนี่แหละพี่น้องไปชง
<laughs> แค่น้ำตาล
เป็นหวาน พี่น้องตัวว่าโคตรอีกแหละ
นี่
จังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วค่ะ ว่ามีเห็ดให้เก็บก็เก็บผักหวานไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ผักหวานกับแกงแซ่บก็ยังเห็ดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
เป็นของป่าแทบทั้งหมดพี่น้อง
วุ่น
เอาใส่ก่อนเอาจะเนี้ยเอาเขาลุ่มก่อนเนาะ
เอาลุ่มไหนล่ะ
เขาลุ่มเป็นหลายหลายพี่น้อง
เมื่อเดี๋ยวมาต้น ต้นนั้น ให้แน่ล้มวี อากาศก็ร้อนเนาะพี่น้อง
ไปอีกแล้วนะ โอ้ยหยอดตังหลางอยู่พี่น้องทางเทิง ทางลุ่มกับท่านนี่เบิดได้สาวเนี่ย
ตะอ่อนเทืองๆก่อน
<laughs>
มาต้น ใส่หนึ่งก็มีเนาะใส่แกงก็มี
สายใส่พี่น้อง
ในต้นเดียวกัน
<laughs> เต็มกำมือพี่น้อง
ถ้าพี่ว่าไป
เอาของลุ่มก่อนมาตามนะ
พี่ก็ได้ ว่าต้นถูเขียน
<laughs> ปวดแขน
เอาต้นเดียวแต่ทั้งรุมก่อนเดียวนี่ต้นถูเขียน เออทั้งเก็บทั้งเฮียมันทิ้งเถิดดิ มาตอนที่
โอ้ยเอา
มาไก่ไร พี่น้องสิว่าผักหวานตำตาละ
เออ พี่น้องวะ
พี่น้อง ตรงนี้เนี่ยว่าเอา
เฮ้ยนั่น
เพียงนั่นเพิ่นหักนี่เห็นไหม
เห็น
สามอัน
ปวดนะโอ้ยต่างหลังพี่น้องต้นเดียว ไปนี้บ่เบิดเลยพี่น้อง รถดำมาเห่าเดี๋ยว <laughs> หลายหลาย
เพิ่นก็เว้าพูดเอาพูด แกงอิ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เอากระสอบมาใส่เลยเด้อ เอาจะนั่งขึ้นมาเทิงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ยตอนนี้
โอ้นี่บ่ต้นเห็นไหม
เห็น
ยอดเพิ่นนั่น อันนั้นอันกัดล้ม อันนี้เพิ่น ล้มอันพังเพิ่นหัก ล้มก็แห้งด้วยเนี่ย
ลงมือไป
เพิ่นว่าเพิ่นนะ
เอ๊ะ ลงมาอีกแล้วบ่ นี่มาโอ้
ใส่ตาแล้วล่ะพี่น้อง ว้า
เราจะเริ่มขวมกับตาแล้วพี่น้อง คิดจังไหน
เอาไปหันก่อน เก็บเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย
เอางามๆสันเนี่ย
อันนี้เพิ่นก็อยากแก่แล้วเพิ่นนี่
เอ้า ไปเบิ่งร่วมยอดกันนะ เดี๋ยวที่ร้ายเป็นตาจะเนี่ย ตากับขวมเข้ากับตาโอ้ย
มาพี่น้อง
โอ้โหแกงหนึ่งเลยพี่น้องต้นเดียว ไปเราจะได้ห้องกลับได้แกงหนึ่งเดียวเอ้าทางไหนพอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ